สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hello English. Hey! What's wrong?
ผู้หญิงสมัยนี้เนี่ย ทำไมถึงกล้าทำกับผู้ชายตัวเล็กๆ คิ้วๆ น่ารักแบบแท็กได้ลงคอ คุยกับแท็กมาตั้งนาน อยู่ดีก็มาบอกกับแท็กว่าเราเข้ากันไม่ได้
Oh, I feel so sorry for you.
Feel sorry for myself too <laughs> รู้สึกเสียใจกับตัวเองเหมือนกัน
<laughs> Oh ถ้าเคยได้ยินไหมว่าเราต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส So today I'm going to teach you some phrases about breaking up.
นี่
Woo!
นี่แท็กยังเจ็บไม่พออีกเหรอ ยังจะเอาเรียนประโยคอะไรเหล่านี้ขยี้หัวใจแท็กอีก จริงเหรอเนี่ย
ถูกต้อง ถูกต้องเราเล่น Okay, we should never stop learning, which is why I'm going to teach you.
โอ้ อยู่ดีเนี่ยเขาบอกกับแท็กว่าเราเข้ากันไม่ได้
Mm.
จะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงอะ
So you could say can't get along with. For example, we can't get along.
นอกจากเขาพูดกันว่าเข้ากันไม่ได้เนี่ยเขายังบอกว่าห่างกันสักพักมันคงจะดีกว่าไอ้คำว่าห่างกันสักพักเนี่ยจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไง
Okay. You would say take a break. For example, we should take a break.
ยังไม่พออีกนะ คือห่างกันยังไม่พอ ห่างกันจนกระทั่งเขาบอกว่าเราจบกันดีกว่า จบกันดีกว่าในภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงโรซี่
You would say it's over.
อ๋อ
For example, it's over between us.
ก็คือจบกันดีกว่าระหว่างเรา
ใช่ Okay, so a common reason for lots of couples breaking up is one person being cheated on. Do you know what cheat on means?
Cheat ที่แปลว่าโกงกันเหรอ ทำไมความรักเขาโกงเงินกันเหรอ ถึงเลิกกันหรือยังไง
Oh, okay, so cheat แปลว่าโกงก็ได้ But cheat on is an idiom which means นอกใจ
โอ้เป็นคำที่ห่างไกลชีวิตแท็กมากเลย ขอตัวอย่างสักหนึ่งประโยคโรซี่
Hmm, how about Tag got caught cheating on Steve?
โอ้โหแล้วไปพูดประโยคอย่างนี้
I just wanted to make you laugh, so you're smiling now.
อ๋อ ถึงแม้ว่าโรซี่เนี่ยจะทำให้แท็กยิ้มได้ แต่มันยังไม่เพียงพอหรอก โรซี่จะต้องทำมากกว่านี้ได้ไหม
Ow, my, ow.
ต้องพาแท็กไปกินข้าวดูหนังอาบน้ำหวีขนดูปะการังดำน้ำต้องพาไปให้หมดทำให้หมดเลยได้ไหม
อาบน้ำ <laughs> No, it's an Okay, ได้ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากโรซี่ เรามาทวนประโยคที่เกี่ยวกับการเลิกลากันดีกว่าครับ
Okay, so starting the first one, can't get along.
เข้ากันไม่ได้ครับ
Take a break.
ห่างกันสักพัก
It's over.
มันจบแล้ว
Okay, and last word, cheat on.
นอกใจ นี่คือคำศัพท์ทั้งหมดนะครับ ที่เกี่ยวเรื่องของการบอกลา และเกี่ยวกับความรักนั่นเองครับ ความรักก็เหมือนเทียนไขครับ แรกๆอาจจะมีไฟ แต่สุดท้ายอาจจะต้องมีน้ำตา วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับรายการ
ไม่ต้อง
Hello English ขอบคุณนะครับสถานที่สวยๆแบบนี้ครับ
Hello English.
Breeze Hotel นั่นเองครับ และสามารถดูรายการของเราย้อนหลังหลาย ๆ รอบก็ได้นะครับ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ วันนี้แท็กและโรซี่นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้ากับ Hello English ครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
บ๊ายบาย